ในยามที่แดดร้อนๆ ถ้าเราทำงานกลางแดด มันก็จะร้อนมาก หรือแม้ว่าบางครั้งเราอยู่ในร่ม มันก็ยังร้อนอยู่ นี่คือช่วงฤดูเมษาพฤษภา ร้อนอบอ้าวทำให้ปวดหัว สิ่งที่ช่วยได้ก็คือดิน ผมใช้ดินเป็นประจำ ช่วงนี้ผมปวดหัวค่อนข้างจะบ่อยเพราะมันร้อนมาก ปวดหัวตอนกลางวันทั้งวัน และกลางคืนก็ยังร้อนอบอ้าว แล้วก็ปวดหัวนึบนึบนึบอยู่เรื่อยๆ หรือคนที่เป็นไมเกรนก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง สิ่งที่ช่วยได้ดีก็คือดิน ผมใช้ดินเป็นประจำ ดินที่เรามีดินตรงไหนก็ได้ เราใช้ภายนอกไม่ได้มีปัญหา เอาดินใส่น้ำ แล้วก็นวดทำให้มันข้นพอดี เติมดินเข้าไปเรื่อยๆ ให้ได้ความข้นตามที่ต้องการ และหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้พอกที่หัวได้เลย เวลาพอกต้องถ้าผมยาวต้องเปิดผม แล้วก็ขยี้ให้ดินลึกลงไปติดถึงหนังหัวให้ได้ เปิดผมแล้วก็ค่อยๆพอกเข้าไปพอกเข้าไป ถ้าผมสั้นก็จะง่าย ไม่ค่อยมีปัญหา ทีนี้เวลาเราพอก ถ้ามันไม่ติดแสดงว่าข้นเกินไปอาจจะต้องเติมน้ำ แต่ถ้ามันไหลก็คือเหลวเกินไปอาจจะต้องเติมดิน ทำยังไงก็ได้ให้มันเหนียวพอดี และก็เติมให้เต็มหัวให้ได้ เวลาทำบ้านดินก็เป็นเวลาที่ผมใช้บ่อยมากทีเดียว เวลาทำบ้านดินเราต้องเหยียบดินอยู่แล้ว เราต้องทำขี้โคลนอยู่แล้ว ต้องใช้ขี้โคลนอยู่แล้ว ถ้ามันร้อนมากๆ เพื่อช่วยบรรเทาความร้อนก็คือใช้ดินนั่นเอง แม้แต่เวลาที่เราทำงานในกลางแจ้ง เราก็สามารถที่จะเอาดินพอกหัว หรือพอกทั้งตัว แล้วก็สามารถทำงานตากแดดได้ทั้งวัน มันจะป้องกันการไหม้ได้ดีมาก และทำให้รู้สึกเย็นสบายอย่างไม่น่าเชื่อ มันลดอาการปวดหัวได้อย่างรวดเร็วภายในไม่เกิน สิบ นาทีเราจะรู้สึกไม่ปวดหัวอีก หลายคนที่เป็นไมเกรนเวลาเราเอาดินพอกเนี่ย มักจะไม่เกินห้านาทีอาการปวดจะหายไป หลังจากนั้นก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยอย่างน้อยสิบห้านาที แต่ปกติแล้วผมก็จะ เอาพอกไว้แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆ จนเลิกงาน หลังจากนั้นค่อยไปล้างออก ปกติวิธีล้างที่ง่ายที่สุดก็คือ ลงไปในสระนั่นเอง การลงไปล้างในสระทำให้ไม่เปลืองน้ำ แล้วก็เป็นการล้างที่ดีมาก คือล้างได้สะอาดง่าย การ พอกดินที่หัว หรือทั้งตัว มันช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายของเราลง ได้อย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่เป็นไข้ ถ้า ไม่ใช่ฤดูหนาวไม่ใช่ช่วงที่มันหนาว ผมก็มักจะใช้ดินเสมอ ในการพอกทั้งตัว แล้วก็นอน พักไม่เกินสิบห้านาที อาการ ปวดหัวตัวร้อนต่างๆ ก็จะหายไปอย่างรวดเร็ว นี่คือ วิธีที่ง่ายถูก และเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะการปวดหัวตัวร้อน ที่เกิดจากการแปรปรวนของสภาพดินฟ้าอากาศ มัน ทำให้เรารู้สึก ไม่สบายแล้วก็ทำงานไม่ได้ หรือรู้สึกว่าไม่สะดวกในชีวิตจริงของเรา การแก้ปัญหาง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้อง ใช้เงิน มันช่วยได้ ดีมากทีเดียว นี่คือวิธี ที่ สะดวก และก็ได้ผล อย่างไม่น่าเชื่อสำหรับคนที่ทำงานตาม ทุ่งนาตามไร่ตามสวน ในช่วง ฤดู ต้นฝนเนี่ย เราจะเจอปัญหาเรื่อง ร้อนอย่างไม่น่าเชื่อ อุณหภูมิโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วความร้อนกำลังคุกคามชีวิตเราเป็นอย่างยิ่ง ช่วงเมษาพฤษภา ถ้าจำเป็นต้องทำงานตากแดด ผมว่าดินโคลนเนี่ย ช่วยเราได้ดีมาก หลังจากนั้นเราจะรู้สึกดีรู้สึกสบาย รู้สึกโล่ง ยังไม่น่าเชื่อเลยมันสบาย แม้แต่จะใส่ทาผิวเฉยๆก็ทำให้ผิวเรารู้สึกนุ่มนิ่มอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว จากการใช้ดินในการลด ความปวดหัวลดอุณหภูมิจากการเป็นไข้ในตัวมา ยาวนานทำให้เข้าใจ ได้ดีว่าทำไมควายมันชอบ เกลียกกลิ้งในขี้โคลน เข้าใจดีมากเลยวันนี้